ECF ของเราเนี่ย ในช่วง Q3 กับ Q4 ปีที่แล้ว ทางผู้บริหารเราเองก็มีการพูดคุยกันว่า เราจะปรับโครงสร้างบริหารยังไงดีสำหรับทำธุรกิจ ECF ให้เรามายั่งยืนนะครับเราก็มีแยกเป็น2อันนี่คือว่าอันดับแรกก็คือธุรกิจเดิมของเราคือธุรกิจเฟอร์นิเจอร์อันดับ2คือธุรกิจ พลังงานทางเลือกนะครับพอเรามาโฟกัสที่ธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ก่อน เราบอกว่า เราเดินเฟอร์นิเจอร์มาหลายปีแล้วนะครับมันก็อาจอยู่ในช่วงขาขึ้นบ้างขาลงบ้างนะครับ เราเองเนี่ยไม่ได้บุกตลาดอย่างจริงจังเหมือนสิ่งที่เราทำเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยเรามีลูกค้าในญี่ปุ่นเนี่ยแค่เจ้า2เจ้า เราก็บอกว่าเราต้องปรับใหม่นะครับปรับโดยที่การในญี่ปุ่นเนี่ยเรามีลูกค้าต้องมีลูกค้าทุกเมืองในญี่ปุ่น ฮอกไกโดเซนได นาโกย่าโตเกียวคานาซาวะ โอซาก้าฟุกุโอกะรวมไปถึงโอกินาวะนะครับ ควบคุมทุกเมืองแล้วก็ยังควบคุมทุกประเภทของการค้ายกตัวอย่างเช่นร้านเฟอร์นิเจอร์ store ผู้นำเข้า พ่อค้าคนกลางการขายออนไลน์เราก็ควบคุมหมดแล้วนะครับในญี่ปุ่นแล้วก็มีกลุ่มตลาดตะวันออกกลางนะครับ ซึ่งเรามองว่ามันก็ไม่เยอะจนเราก็มองว่าเยอะแล้วในวันนั้นแต่เหตุการณ์มันเปลี่ยนนะครับเราก็บอกพอมา Q3 Q4 ไปแล้วทางผู้บริหารก็บอกเฮ้ย เรามี vision อันใหม่แล้วไม่ได้แล้วจบอยู่แค่ประเทศญี่ปุ่นหรือตะวันออกกลางอย่างเดียวไม่ได้แล้วตะวันออกกลางถ้ามันตูมตามยิงกันขึ้นมาเราทำยังไงซึ่งมันเกิดขึ้นบ่อยๆหรือถ้าญี่ปุ่นเกิดสึนามิเกิดขึ้นมาหรือเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงเราทำยังไง นะครับผู้บริหารเราก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเราควรจะมีกลุ่มประเทศตลาดใหม่ๆเกิดขึ้น เราก็เลยมีกลุ่มลูกค้าประเทศจีนเกิดขึ้นนะครับหลายคนบอกว่าคุณรักไปทำอะไรกับจีนเป็นไปได้ยังไงจีนก็เป็นฐานผลิตเฟอร์นิเจอร์ที่ใหญ่ผมบอกไม่เป็นไร เขาจะใหญ่แค่ไหนผมไม่เชื่อว่าเขาจะทำทุกอย่างได้นะครับก็เลยมีการพูดคุยกันเราก็ไปจับลูกค้ากลุ่มจีนมานะครับจนวันนี้ ก็เป็นลูกค้ารายใหญ่ของเราละแล้วก็ไม่ใช่รายใหญ่แบบนั้นนะครับก็เป็นลูกค้าหนึ่งรายของเราที่ สามารถที่จะทำให้เราเติบโตได้แล้วว่าล่าสุดก็มีการคุยกันถึงขนาดที่ว่า เขาขอกำลังการผลิตเรากี่ตู้คอนเทนเนอร์ต่อเดือนซึ่งเยอะมากซึ่งวันนี้เราก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่เนื่องจากเราเองก็ มีต้องแบ่งกระจายให้ลูกค้าเจ้าอื่นด้วยนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ย เราก็ไปเจอกลุ่มลูกค้ากลุ่มใหม่ไปหาตลาดกลุ่มลูกค้ากลุ่มใหม่กลุ่มประเทศอินเดียซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วอินเดียมีประชากรที่ใหญ่มากและลูกค้าเราเป็น top 5 ของอินเดียนะครับซึ่งวันนี้ก็มีการค้าขายกันแล้วนะครับเริ่ม shipment แรกที่ผ่านมาเดือน 11 ปีที่แล้วนะครับ หลังจากนั้น เราก็บอกมันอาจจะมีอีกไหมเราก็เลยได้กลุ่มลูกค้าอเมริกาเข้ามานะครับ ประกอบกับกลุ่มลูกค้าในตะวันออกกลางใน Southeast Asia ของเราก็มีฟิลิปปินส์มีมาเลเซียซึ่งมันมีอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสำหรับธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ของเราเนี่ยมันควบคุมไปหมดแล้วนะครับ เผอิญพอเราเริ่มประมาณเดือน 11 เดือน 12 เดือน 2 เกิดโควิดเกิดขึ้นอ้าวพอเกิดโควิดเกิดขึ้นทำไงแทนที่เราจะโดนผลกระทบเหมือนกับอันอื่นๆเราก็โดนผลกระทบน้อยหน่อยต่างประเทศเนี่ยมันทยอยปิดไงมันทยอยล็อกดาวน์เริ่มจากจีนพอจีนปิดแต่ญี่ปุ่นไม่ได้ปิดนี่ อินเดียไม่ได้ปิดอเมริกาไม่ได้ปิดเราก็ยังค้าขายได้ พอจีนเปิด ญี่ปุ่นปิด ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร พอญี่ปุ่นเปิดจีนเปิดอินเดียปิดเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรไทยเปิดพอดี อเมริกาเปิดฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเราก็อยู่ใน good shape นะครับฉะนั้นเนี่ยช่วงโควิดเกิดขึ้นถามว่ามีผลกระทบไหมผมว่า ไอ้กระทบโดยตรงกับเราเนี่ยทางด้านส่งออกคงไม่มีแต่ที่กระทบก็คือในประเทศเนื่องจากในประเทศเราถูกปิดไปประมาณสักเกือบ2 เดือนนะกลุ่มลูกค้าเราที่โดนปิดช่วงโควิดก็โฮมโปรดูโฮมโกลบอลเฮาส์อินเด็กซ์อย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็เลยทำให้ มีผลกระทบทางด้านตัวเลขนะครับแต่ทุกวันนี้เนี่ยหลังจากที่รัฐบาลได้เปิดมาเมื่อเดือนพฤษภาคมแล้วทุกอย่างก็ค่อยๆดีขึ้นแล้ว นะครับผมเองก็ไม่ได้เห็นว่าจะเป็นปัญหาอะไรนะครับ นี่คำถามต่อไปว่าผมมองยังไงหลังจากโควิดผมมองว่า ตัวเลขของเราก็คงจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับเพราะว่า วันนี้เนี่ย ต้องเรียนว่า ผมเองใช้กำลังการผลิตเนี่ยเกือบจะถึง 90% แล้ว 90% ด้วยซ้ำไปนะครับวันนี้เราเองก็มองว่าเราคงจะลงทุนเครื่องจักรเพิ่มเติม นะครับอีกระดับหนึ่งนะครับแล้วก็จะต้องมีการ สร้างกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับสิ่งที่มันจะเติมขึ้น อย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้บอกว่า โควิดมัน เรา วางแผนเมื่อ Q3 Q4 เพื่อโควิดไม่ใช่ อาจจะเป็นความที่เราวางแผนและเผอิญว่ามันโชคดีที่ว่ามันมารองรับโควิดได้พอดีนะครับ แล้วก็ ผมเองมองว่าวันนี้ ขนาดมีภาวะโควิดทั่วโลกตัวเลขของเรายังมีการสั่งซื้ออย่างต่อเนื่อง มาตลอดแล้วถ้าภาวะมันเกิดเข้าสู่ภาวะปกติเมื่อไหร่เนี่ยผมเชื่อว่าตัวเลขของเราน่าจะเยอะมากๆในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าบางปี ในประเทศ50ต่างประเทศ50หรือว่าต่างประเทศ55ในประเทศ45บางปีบางเวลา แต่ณช่วงเวลานี้เนี่ยผมว่าต่างประเทศน่าจะสัก60ในประเทศน่าจะ40ทางเราเองเนี่ยได้มีการปรับรูปแบบบริหารใหม่หนึ่งคือ เน้น ทางด้านกำไรมากขึ้น ฉะนั้นเราพยายามที่จะเน้นเรื่องกำไร ตัวเลขการเติบโตเป็นเพียงส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่เราจะเน้นที่สุดคือกำไร นะครับฉะนั้นเนี่ยเราพยายามจะสร้างทั้งสองอย่างเราจะทำไปพร้อมๆกัน ทั้งกำไรด้วยแล้วก็ทางด้านการเติบโตทางด้านการขายด้วย ก็คิดว่าการเติบโตเราก็คงจะเติบโตอยู่ที่ประมาณสัก 10-12% ส่วนเรื่องของกำไรเนี่ยผมคิดว่ามันก็คงเป็นไปตามสัดส่วนของมันที่จะเป็นนะครับเราโฟกัสอยู่ 2 ธุรกิจ ธุรกิจหลักเราเฟอร์นิเจอร์ ธุรกิจที่ 2 คือธุรกิจพลังงาน ฉะนั้นธุรกิจพลังงานของเราเนี่ยเรามองว่า นอกจากที่เราลงทุนใน GEP แล้วนะครับ เราเอง ECF เองก็มองในส่วนอื่น ๆ ที่เป็นธุรกิจพลังงานในตัวของเราเองนะครับในการลงทุนของ ECF เองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันก็ไม่ง่ายเหมือน ช่วงนี้มันติดโควิด มันก็การทำงานทุกอย่างก็ลำบากขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราเองก็มีแผนอยู่แล้วว่าเราก็มีโครงการในวันข้างหน้าที่เราจะไปลงทุน แต่ผมยังเปิดเผยไม่ได้ เดี๋ยวรอให้ศึกษาจนครบก่อนนะครับ แน่นอนแหละผมต้องหาโครงการที่ดีที่สุดให้กับบริษัท หาโครงการที่มี IRR ที่ดีให้กับบริษัท หาโครงการที่ บริษัทลงทุนน้อยแต่กำไรมากนะครับ ต้องบอกงี้ครับว่า GEP เนี่ยเป็นโครงการที่ดี เป็นโซลาร์ฟาร์มที่ดีนะครับ ที่พม่า วันนี้เองเนี่ยเรา COD ไปเมื่อเดือน 9 ปีที่แล้ว GEP นะครับแล้วก็มีการรับรู้รายได้แล้วนะครับ แล้วก็ตามตัวเลขที่เราทำไว้เนี่ยนะครับ ECF เองหลังจากที่ ทำครบ 4 เฟสนะครับหมายถึง 4 เฟส1ถึง4เมื่อไหร่เนี่ย220 เมกะวัตต์เนี่ยทาง ECF เองก็น่าจะมีรับรู้รายได้ในส่วนของกำไร ก็น่าจะอยู่ตามตัวเลขที่ทำ feasibility ไว้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ100กว่าล้าน นะครับก็ผมถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับที่เราจะมีupside มา100กว่าล้าน บวกกับกำไรของเฟอร์นิเจอร์ซึ่งเราทำได้อยู่แล้วนะครับ เราเองก็ พยายามมองนะครับว่า ในอดีตที่ผ่านมา หลายปีที่ผ่านมา เราก็พยายามที่หา partner เพื่อที่ทำให้บริษัทมันโต เพื่อที่ทำให้บริษัทมีกำไรมากขึ้นนะครับ นั่นคือเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดี แต่พอมามองย้อนกลับเมื่อ 6 เดือนที่แล้ว เมื่อประมาณ Q3 Q4 ปีที่แล้ว ทางผู้บริหารก็คุยว่าไอ้พวกนั้นคือความเสี่ยงของเราทั้งหมด เพราะเราไม่ได้ศึกษารู้จริงและเราก็ไม่ได้มีความชำนาญ ฉะนั้นความเสี่ยงวันนี้เนี่ยถ้าเฟอร์นิเจอร์ผมคิดว่ามันไม่มีความเสี่ยงแล้วสำหรับ ECF เรามีแต่สิ่งที่เราจะทำให้มันดีขึ้นและเติบโตขึ้นนะครับ ธุรกิจพลังงาน เราก็ ทำมาหลายปีแล้ว ฉะนั้นความเสี่ยงของ ECF ในวันนี้เนี่ย ผมคิดว่า ผมยังไม่เห็นความเสี่ยงนะครับ ผมเห็นแต่อนาคตที่มันจะเติบโตขึ้น แล้วก็มองเห็นว่า เราคงจะก้าวเดินไปอย่าง ระมัดระวังมากขึ้นสำหรับการลงทุนในโครงการต่อๆไปในวันข้างหน้าผมเองเนี่ย ต้องเรียนอย่างนี้ว่า มีความมุ่งมั่นจริงๆที่ทำให้ ECF เนี่ยเป็นบริษัทที่ มีรายได้ที่ดีมีผลกำไรที่ดี นั่นคืออันดับที่1นะครับแล้วก็อันดับที่2คือ เราตั้งใจที่ทำ ECF เนี่ย ถึงราคาหุ้นเป็นยังไงผมคงบอกไม่ได้นะครับ แต่อยากให้ ECF เป็นบริษัทที่มีพื้นฐานที่ดีนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดคือก็มอง ECF ให้เป็นบริษัทที่ ควรจะสร้างกำไรสร้างรายได้แล้วก็ควรจะมีปันผลอย่างต่อเนื่องนะครับอันนั้นคือสิ่งที่เราวางไว้กับผู้บริหารทั้งหมดเราคิดว่า บริษัทที่ดีเนี่ย มันต้องเริ่มจากพื้นฐานที่ดีก่อนถ้าพื้นฐานมันดีแล้วเนี่ยพื้นฐานกำไรดีพื้นฐาน รายได้ดีพื้นฐานการเจริญเติบโตที่ดีผมเชื่อว่าตรงนี้มันจะ สะท้อนให้ถึงเรื่องของ อะไรต่างๆที่มันจะตามมานะครับ